ครั้งหนึ่งมันต้องลองอ่ะปลาบู
ใช่ไหม
อร่อยนะพี่
กำลังเล็งเลยมันตากก่อนเลยวะ <laughs> แต่ครั้งเนาะ
หืมหืม
จัดเลยครับจัดเลย
แล้วแต่ดินตกปลา
เดี๋ยวไปเล่นน้ำทีนี้
แม่เป้งเรามาจากไหนเนี่ย
ไม่เป้งเมื่อคืนพี่ เดี๋ยวออกก่อนไม่เป้งมันมาขึ้นติดข้าวตัวนี้
โอ้โห
มันร้อนนะพี่ใหม่ๆสดๆ เฮ้ยมึงเอาอาจารย์ไม่ได้บอก พี่อาจารย์ไม่ได้บอก
ร้อน
กินข้าว ครับผม
สิบปีเนี่ยเป็นร้านซื้อเบนซ์ได้เลยนะพี่ นะ
พอได้พี่ จัดไป ไม่มีเบียร์กะเพรา
เอาตรงนะ ชั่วโมงนี้ได้หมด
อืม
หิว